สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวการเทรดเหมือนเดิมเนาะ อันนี้มาดูกราฟกัน เดี๋ยวลบเส้นแนวก่อนนะคะ เคลียร์เส้นแนวอันเก่าก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูแนวใหม่ แล้วก็ตีเส้นแนวใหม่นะคะ มาดูกัน เดี๋ยวหาแนวก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาตีเส้นแนวต้านให้นะคะ โอเค เราจะตีแนวตรงที่ปลายไส้เทียนสีเขียวสีแดงนะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ตีที่เนื้อเทียนของแท่งสีเขียวสีแดง โดยการตีแนวนี้คือเรามีนัยยะว่าถ้าเกิดว่าแท่งเทียนขึ้นไปถึงแนวต้านที่เราตีเอาไว้เราจะกดลงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะดูแรงของกราฟด้วยว่าแรงขึ้นหรือแรงลงมากน้อยขนาดไหน ตะกี้เราเห็นแล้วว่าแรงของกราฟมันดีดขึ้นค่อนข้างเยอะ ก็เลยยังไม่กดนะคะ ก็รอดูกราฟก่อน กราฟขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาขยับแนวกัน กระชับแนวเพราะว่ากราฟขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ โอเค กราฟจะลงมาแล้ว ทิ้งไส้ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็รอดูพฤติกรรมของกราฟไปเรื่อยๆ ว่าจบไม้นี้มันจะจบยังไง โอเค กราฟขึ้นไปตรงแนวต้านที่เราตีเอาไว้ แล้วก็ลงมาปิดแดงทิ้งไส้ยาวนะคะ ทีนี้เราคาดการณ์แล้วแหละว่ากราฟนี้แท่งเทียนนี้แท่งเทียนปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึงแนวที่เราตีเอาไว้ เราจะกดลงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูแรงของกราฟด้วย ถ้ากราฟนิ่ง เราจะกด แต่ถ้ากราฟไม่นิ่ง เราจะไม่กด โอเค กราฟค่อนข้างนิ่งเนาะ แท่งเทียนค่อนข้างนิ่ง ก็เลยกดลง อันนี้ก็เป็นเทคนิคการกดที่แนวนะคะ แล้วก็ทิ้งไส้ เรากดวินาทีที่ 0.01 เลย มาดูกัน กราฟลงมาแล้ว ลงทิ้งไส้มาแล้ว โอเค ก็ชนะไปค่ะสำหรับไม้นี้ ก็จบการรีวิวการเทรดนะคะสำหรับการเทคนิคการกดที่แนวนะคะ สวัสดีค่ะ